มึงดูไม่รู้เหรอว่ากูคบกันไอ้โง่เอ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรเขาคบกันเหรอควายล้วนนะพวกมึงอ่ะเออไม่มีวัวผสมเลยอะไรเขาคบกันจริงเหรอจริงเหรอวะเนี่ยน้องมิวบอกผมว่าเขาไม่ได้คบกันน่ะน้องมิวบอกอย่าอย่านะฮะจริงเหรอเนี่ยโอ้โหเอาตัวไก่เข้ามานี่ได้เห็นอะไรแปลกๆเยอะเลยฮะปกติเอาตัวหลักเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่คุยกันแบบนี้นะฮะเออดีไม่ดีออกเกมหนีผมด้วยนะไอ้ต๊อดอ่ะจริงไรมึงเฮ้ยไอ้ต๊อดจะด่าผมว่ะไอ้ต๊อดจะด่าผมทุกคนจะด่าผมอ่ะมีแต่คนหลอนๆโอ้โหเกินไปเปล่าผมไม่อยากให้หนักไปกว่านี้นะครับหนักแบบไหนอะครับมึงอะหลอนอะไรครับเนี่ยกูว่าพวกมึงทั้งหลายอะมาเป็นลูกน้องกูอ้าวตัวเท่าควายแต่สมองหน่อยนิดจะบอกว่าสมองน้อยนิดใช่ไหม สมองหน่อยนิดนะฮะโอ้เขาด่ากันใหญ่ท่านผู้ชมครับผมผมไม่กล้าผสมโลงเลยท่านผู้ชมไปก่อกบฏกันไอ้พวกขยะทั้งหลายก่อกบฏด้วยก่อกบฏด้วยใจจริงอ่ะพวกมึงอ่ะก็อยากอยู่กับกูใช่ปะอะไรกันน่ะ